ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยครับพูดถึงเรื่องพยานหลักฐานแล้วเนี่ยนะครับช่วงนี้ผมก็ยังพอที่จะพูดได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเลยวันที่เขานัดตรวจพยานหลักฐานไปแล้วหรือว่าเลยวันนัดพร้อมหรือว่าเลยวันที่ 23 พฤศจิกายนปี 64 ไปแล้วเนี่ยครับเรื่องพยานหลักฐานเนี่ยคงพูดอะไรมากไม่ได้ไปกว่านี้นะครับแต่ที่ตอนนี้นะครับที่กังวลอยู่เนี่ยก็คือพยานบุคคลนะครับซึ่งมีการตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์มาเนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าพยานบุคคลเนี่ยน่าจะมีคนเห็นนะครับหรือว่ามีคนระบุตัวนะครับว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนพาน้องชมพู่ออกจากบ้านนะครับถึงจะมีข้อหานี้ได้นะครับถ้าไม่มีคนเห็นนะครับก็อาจจะต้องมีกล้องวงจรปิดหรือว่ามีพยานหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ที่คาดเดาณเวลาเนี่ยก็คืออาจจะมีพยานบุคคลเห็นนะครับแล้วถามว่า พยานบุคคลเนี่ยนะครับน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับถ้ามีคนอยู่ๆมาระบุว่าเห็นลุงพลเนี่ยพาน้องชมพู่ออกจากบ้านนะครับก็ต้องบอกว่าพยานโจทก์เนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับว่าพยานโจทก์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเยอะนะครับเพราะว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยคนเราเนี่ยครับถ้าไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนนะครับก็คงไม่มีใครที่จะมาใส่ร้ายกันนะครับอยู่ๆมาชี้ว่าเห็นลุงพลเนี่ยพาน้องชมพู่ออกจากบ้านเนี่ยครับ อยู่ๆคงไม่มีใครมาใส่ร้ายกันแบบนี้นะครับนอกจากว่าอาจจะเห็นจริงๆนะครับหรือว่ามีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนนะครับถึงจะมาพูดหรือว่ามาระบุหรือว่ามาเป็นพยานกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำแบบนี้ได้หรือว่าพยานลักษณะนี้นะครับจะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักมากแล้วก็ศาลมีความเชื่อถืออยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพยาน ลักษณะเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่ากังวลอยู่นะฮะแล้วก็ แต่ข้อที่น่าสงสัยอยู่ก็คือว่าถ้าหากมีพยานในลักษณะนี้จริงนะครับทำไมตำรวจถึงไม่ออกหมายจับตั้งแต่แรกเพราะว่าถ้ามีพยานแบบนี้นะครับแล้วก็ทางตำรวจนะครับสามารถสอบปากคำแล้วก็ได้ข้อเท็จจริงมาแบบนี้นะสามารถที่จะออกหมายจับได้ตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุแรกๆแล้วนะครับก็อันนี้ก็คือตั้งประเด็นข้อสังเกตนะครับถ้าหากว่าตำรวจเจอพยานคนนี้นะครับแล้วทำไมไม่ออกหมายจับตั้งแต่แรกนะครับหรือว่าตำรวจสอบไปสอบมาแล้วเพิ่งจะมาเจอพยานคนนี้เพิ่งจะมาเจอคนที่เห็นแล้วคนที่เห็นเนี่ยไปอยู่ไหนมานะครับทำไมไม่โผล่มาเป็นพยานตั้งแต่แรกตรงนี้ก็เป็นประเด็นข้อสังเกตนะครับว่าวันที่ 23 เนี่ยจะมีพยานในลักษณะนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะมาในลักษณะเป็นกล้องวงจรปิดนะฮะหรือว่าจะมาในลักษณะใดก็ยังคาดเดาไม่ได้นะครับนอกจากว่า พยานในลักษณะที่เป็นพยานบุคคลแล้วเห็นเนี่ยครับที่พอจะน่าที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับซึ่งก็คงต้องรอดูต่อไปนะครับว่าพยานคนนี้มีจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็จะสามารถที่จะ ตอบปัญหาหรือว่าตอบคำ ข้อสงสัยนะครับของแต่ละคนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่า ในช่วงแรกเนี่ยก็เห็นได้ข่าวว่าคดีนี้ไม่มีคนเห็นนะครับแต่ไปๆมาๆกลับมีการตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์ก็คงต้องดูนะครับแล้วก็น่าจับตานะครับพยานคนนี้นะครับถ้าหากมีจริงนี่ถือว่าเป็นพยานที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากเลยนะครับผม